ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศสวนหลังบ้าน ซึ่งเป็นบ้านพี่สาวอยู่จังหวัดตราด ในช่วงหยุดพักผ่อนยาว 3 วัน ก็ถือโอกาสมาเที่ยวมาเยี่ยมพี่สาว แล้วก็พามาชมบรรยากาศกันครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ สวนหลังบ้าน บรรยากาศ บ้านสวน ในช่วงเช้า เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ ก็เลยทำให้เช้านี้อากาศเย็นสบาย สวนก็เป็นสวนแบบผสมผสาน มีทั้งเงาะทุเรียน ลองกอง ครับจะเห็นต้นเงาะ ต้นเงาะนี่ออกลูก สุกแล้วนะครับ ลูกสีแดง สุกคาต้น นี่ก็คือต้นทุเรียน ก็มีลูกเล็กๆอยู่นะครับ ยังไม่โต บางต้นก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว ส่วนเงาะนี่สุกคาต้น เลือกกินลูกใหญ่ๆว่าจะหวานไหม